โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาม่วง Channel เฮ้ยยามาตั้ม Channel เฮ้ยถูกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ ห้า กันอีกแล้วนะครับพบกับเทรเวอร์คนเดิมเอ่อตอนนี้ผมก็อยู่กันที่ร้านผลไม้แห่งหนึ่งนะครับซึ่งพ่อค้าไม่อยู่ จะซื้อกล้วยกินสักหน่อยนะครับพ่อค้าไม่อยู่ซะงั้นเนี่ยนะไม่เป็นไรอ่ะวันนี้เล่นเป็นเทเวอร์ก็แน่นอนครับว่าวันนี้เราอยู่กันในรายการช่างอั๋นโมดิฟายนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาช่างอั๋นกันเดี๋ยวขอยืมรถตรงนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมไม่รู้รถใครเนี่ยตรงเนี้ยขอยืมหน่อยละกันไม่รู้เปิดยังไงต่อยกระจกแตกซะเลยนะครับผม <laughs> เทเวอร์นี่เป็นอะไรที่ ชอบทำอะไรโหดๆนะครับผมไปรถครอบครัวใครก็ไม่รู้เนี่ยของเต็มรถเลยขอยืมรถหน่อยละกันนะครับผม อ่าขอยืมรถไปหาช่างอั๋นหน่อยเนี่ยโอ้โหรถซิ่งมาก โอ้โหซิ่ง <laughs> ซิ่งจัด เหยียบสุดตีนแล้วได้แค่แปดสิบกว่าเอง โอ้โหซิ่งมากครับผมรถครอบครัวคันนี้นะไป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 เดี๋ยวไปหาช่างอั๋นกันนะเดี๋ยวไปหาช่างอั๋นแล้วก็แบบว่าขอรถเจ๋งๆสักคันหนึ่งนะครับผมดูซิว่าช่างอั๋นจะหาให้เราได้หรือเปล่านะครับผมจริงๆคอนเทนต์ช่างอั๋นนี่ก็เริ่มจะตันๆแล้วนะ <laughs> ไม่รู้จะเอารถอะไรมารีวิวแล้วนะครับผมเพราะว่าเอามาแบบเอามาเยอะแล้วนะครับผมสวัสดีช่างอ่อน จอดตรงนี้ก่อน เอี๊ยดอ่าจอดดีๆเดี๋ยวช่างอั๋นด่า สวัสดีครับช่างอั๋นเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่าสบายดีเหมือนเดิมแหละเทเวอร์อยากได้รถละสิมาหาฉันแต่เช้าเลยเนี่ยใช่แล้วช่างอั๋นช่างอั๋นพอจะหารถที่แบบว่าเห็นแวบแรกแล้วแบบงงว่ามันคือรถอะไรแบบเนี้ย พอจะหาได้ไหมได้เลยเทเวอร์รออยู่นี่แหละเดี๋ยวฉันไปเอามาให้ของดีมักอยู่หลังร้านเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะอยากได้รถที่แบบว่าเห็นแล้วเอ๊ะมันคือรถอะไรใช่ไหมอ่านี่เลยคันนี้เลยฮะ เดี๋ยว นี่มันรถอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่คือรถเอ่อผมไม่รู้จะเรียกรถคันนี้ว่ายังไงดีทุกคนผมขอนะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ได้ไหมว่าจะเรียกเจ้ารถคันนี้ว่ารถอะไรดีนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่แบบว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังมันก็เหมือนเดินหน้าตลอดนะทุกคนเพราะว่ามันมีแต่ด้านหน้านะครับผม อ้าวปกติรถมันจะมีด้านหน้าด้านหลังใช่ไหมแต่คันนี้มีแต่ด้านหน้านะครับผมอ้าวงงเลยสิแล้วจะขึ้นยังไงเข้ารถทางไหนอ้าวเอาช่างอ่านงงแล้วตอนนี้อ่ะเข้าทางนี้ใช่ไหม อ่ะอ่างั้นเข้าทางนี้ได้แต่มันก็ขับอีกอีกทางหนึ่งได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเออแปลกๆไหมทุกคน <laughs> เออ ผมไม่รู้จะเรียกรถคันนี้ว่าอะไรดีอะทุกคน นะทุกคนนะนะคนละหนึ่งคอมเมนต์นะทุกคนนี่แล้วเวลาเลี้ยวมันเลี้ยวสี่ล้อด้วยนะทุกคนดูดิ เนี่ย มันเลี้ยวสี่ล้อทุกคนดูดิเห็นไหม <laughs> โคตรเจ๋งอะรถคันนี้ แบบ งงเลยผมผมผมเห็นครั้งแรกผมคือแบบเฮ้ยมันรถอะไรวะ <laughs> อ้าวเทเวอร์ เรียบร้อยแล้วเป็นไงถูกใจเปล่าช่างอันมันคือรถอะไรเนี่ย กูก็ไม่รู้เหมือนกันเทเวอร์โอ้โห <laughs> แล้วขึ้นขึ้นขึ้นทางนี้ได้ไหม รู้สึกว่าจะขับได้แค่ทางเดียวนะครับเออคือเกมมันต้อง fix แหละ fix ว่าต้องขับด้านใดด้านหนึ่งนะแต่ถ้าในชีวิตจริงอ่ะถ้ามันเป็นแบบนี้เครื่องวางหน้าขับหน้าแบบนี้นะครับแล้วเอามาเชื่อมต่อกันเนี่ยเป็นรถคันเดียวเนี่ยมันสามารถขับได้ทั้งสองทางเลยนะทุกคนจะขับฝั่งซ้ายก็ได้จะขับฝั่งขวาก็ได้นะครับ เออเป็นอะไรที่เจ๋งดีนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวดีนะครับคันนี้แต่นี่มันเป็นรถอะไรนะ Civic ปะดูหน้าทรงหน้ามันเหมือนเป็นรถ Civic นะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเป็น Civic gen ไหนนะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เออมันคือเหมือนเอารถ Civic อะตัดครึ่งอะแล้วก็มาต่อกันนะครับผมกลายเป็นรถคันนี้ขึ้นมานะครับซึ่ง <laughs> ผมว่ามันตลกดีว่ะเออมันดูเท่ดีนะทุกคนนะอ่าไหนลองดิ ลองดิมีของแต่งอะไรไหม อ่ารู้สึกว่าของแต่งจะไม่มี part อะไรนะครับผม อ่าเอ็กต้ามีอะไรไหมเอ็กต้าไม่มีนะครับผม ก็ใส่เทอร์โบเทอร์โบได้อย่างเดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาอัปเกรดความแรงด้วยเปลี่ยนล้อได้ปะ ขอดูดิเปลี่ยนล้อได้ไหม อ่าใส่ล้อได้นะครับผมใส่ ที อี สามเจ็ดละกันนะครับผม อ่าแล้วก็เปลี่ยนเครื่องให้แบบแรงขึ้นนะครับเบรกอย่างดีนะครับผมเปลี่ยน ช่วงอ่าเฟืองเกียร์ใหม่ใส่โช้คใหม่นะครับผมปรับเกาะให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีได้ปะ อยากเปลี่ยนสีอ่ะโอ้โหสีมีให้เลือกเพียบเลยฮะ มีเพียบเลยเอาสีฟ้าแล้วกัน สีฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินฟ้า เออไม่รู้มันน้ำเงินหรือฟ้าวะตอนเนี้ย ตาบอดสีแล้วมั้งผมเนี่ย <laughs> ปลดล็อกความเร็วนะครับให้มันซิ่งหน่อยแล้วกันนะอย่างละห้านะครับผมอ่าโอเคไหนเราไปวิ่งดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> โคตรแรงอ่ะทุกคน แล้วดูดูดู นี่นี่นี่โอ้ยแรงโคตรแรงโคตรไปครับ คือตอนนี้ไม่รู้แล้วว่ารถมันเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับดูไม่ออกเหมือนกันนะครับผมดูฮะโอ้โห <laughs> วิ่งโคตรเร็ว <laughs> ไปครับซิ่งกันหน่อยทุกคน โอ้โหเป็นไง เออ ขับขับอยู่นี่คนที่ขับรถตามมาที่ตกใจเลยนะนึกว่ารถ นึกว่ารถสวนมานะครับผม <laughs> โอ้ยโคตรแรงอะทุกคน แรงจัดแรงจัด ไปไปไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย อ่าเราปรับแรงม้าอย่างละห้านะครับผม แรงม้าห้า torque ห้านะครับวิ่งแรงกว่าเดิมครับตอนนี้ วิ่งเกือบสามร้อยทุกคน แรงจัดแต่ว่าเสียง เสียงเครื่องมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ว่ะทุกคน อยากให้เสียงมันดังกว่านี้ผมขอเปลี่ยนเสียงด้วยไอ้เครื่องหน่อยได้ไหม อ่าไปที่ Audio Engine นะครับผมแล้วเราก็เลือกให้มันเป็น Supercar นะ เอาเป็น เบนชีไหม เบนชีเสียงไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ว่ะ เอาเป็น เอาเป็นอะไรดี อาร์ อี เจ็ด บี ดิ ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ที ยี่สิบดิ อืม ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมว่า X X แปดสิบ ดีกว่า เออ X แปดสิบ เสียงเพราะกว่า ไปครับ ไปครับ อย่างซิ่ง อย่างซิ่ง ดูข้างหลังก็เหมือนรถถอยหลังนะ ดูข้างหน้าก็เหมือนรถกำลังขับไปข้างหน้านะครับผม โอ้แบบ ทรงแปลกครับ รถทรงแปลก แปลกมาก แปลกมาก ดูดิ <laughs> นี่มันรถอะไรกันครับเนี่ย วิ่ง สองร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับผม สองร้อยแปดสิบ นะฮะ โอ้อย่างแรงครับผม โคตรแรง โคตรแรง ไปไปไปซิ่งหน่อย ซิ่งหน่อย โอ้อย่างซิ่ง อย่างซิ่ง ไหนขอดูภายในดิ ภายในก็เป็นแบบว่ารถซีวิกธรรมดาเนี่ยครับผม ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ เออ เจ๋งดี เจ๋งดี ไปซิ่งซิ่งซิ่ง นี่คือรถที่ผมไม่เรียก ไม่รู้ว่าจะเรียกรถอะไรจริงๆนะ นะ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะ ว่าเรียกรถคันนี้ว่าอะไรดีนะครับผม <laughs> มัน มันเป็นรถทรงแปลกนะครับผม นะ รถที่สามารถเดินหน้าได้สองทางนะครับผม แล้วเวลาเลี้ยวมันเลี้ยวสี่ล้อด้วยนะประเด็น เออ มันเลี้ยวสี่ล้อคือแบบมันเป็นอะไรที่เจ๋งดีนะฮะ อุ้ย ลงเนินวิ่งเกือบสามร้อยเลยนะทุกคน วิ่งสองร้อยเก้าสิบเลยอะ ทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไป โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว อ่า เฟี้ยวไม่เฟี้ยว แต่ผมก็กินเกี๊ยวอยู่หน้าเซเว่น <laughs> เออ อย่างซิ่ง อย่างซิ่ง ไปซิ่งรถในเมืองหน่อยดิ นี่โดด โอ้ย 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 ไอ้สาวๆ มานั่งรถกับพี่ไหมจ๊ะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย สาวหาย เมื่อกี้มีสาวอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วสาวหายไปไหนอะ เอ้า งงเลย เมื่อกี้เราขับผ่านสาวนะ แต่สาวหายไปไหนไม่รู้ ผมกำลังงงอยู่ว่าสาวหายไปไหน <laughs> งงเลยอะ งงเลย งงเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองแข่งกันสักหนึ่งสนามดิ มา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  โอเค มาสนามตรงนี้นะครับผม แข่งทั้งหมดสองรอบ แข่งหกคันนะครับ อ่า มามามา เอามาลองวิ่งแข่งดูดิ คันนี้นี่เอาไปวิ่งแข่งกับเขาทันหรือเปล่านะครับผม แต่ผมแต่งเครื่องมาแล้ว รับรองว่าแรงแน่นอนนะครับ รถคันนี้ ออกตัวนี่น่าจะแบบแซงเขาได้สบายๆนะ นี่ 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 ไป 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 โอ้โห เจอแต่รถแรงๆ เจอแต่รถแรงๆ แต่ผมก็แซงนะครับผม รถผมแรงกว่าครับ รถผมแรงกว่า แล้ว แล้วผมเลี้ยวสี่ล้อด้วย โอ้โห โอ้โห นี่ขนาดระบบเลี้ยวสี่ล้อเนี่ย ระบบเลี้ยวสี่ล้อยังเลี้ยวแทบไม่ทัน เอาไปชนรถตำรวจอีก เดี๋ยวตำรวจจับ เดี๋ยวตำรวจจับ โอ้โห ทำไม ทำไมเลี้ยวสี่ล้อมาดูแย่จังเลยวะ โอ้ย เสาฟงเสาไฟ ไปครับผม อ่า แข่งกันหน่อย แข่งกันหน่อย แข่งกันทั้งหมดสองรอบเลยครับผม เรายังอันดับหนึ่งอยู่ฮะ ชิวๆไป ชิวๆไป นี่ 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 ระบบเลี้ยวสี่ล้อ มันดูเหมือนดีนะ แต่ แต่มันแปลกๆนะครับผม ดูเหมือนจะดีแต่ไม่ดีนะ เฮ้ย โอ้ย เสาไฟ เสาไฟ เออเวลามาเร็วๆแล้วมันแล้วมันเลี้ยวแปลกๆนะครับผม แต่ถ้าตอนขับช้าๆอยู่อะวงเลี้ยวมันจะค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่พอมาเร็วปุ๊บมันดูแบบ มันดูรถไม่ค่อยเลี้ยวเลยนะ เนี่ยมาดูรถแบบไม่ค่อยเลี้ยวเท่าไหร่นะครับผม
Lucky miss!
เออแต่มันเจ๋งดีนะเลี้ยวสี่ล้อได้นะครับ โคตรเฟี้ยวเลยนะครับผม อ่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเส้นชัยถึงแล้ว อันดับหนึ่งครับผม ว้า โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว นะจะติดสปอยเลอร์ให้ก็ไม่รู้จะติดฝั่งไหนวะ <laughs> รถคันนี้แต่งแต่งยังไงดีวะเนี่ย ผมผมอยากจะแบบติดสปอยเลอร์นะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดด้านไหนดีนะครับผมติดมันสองด้านเลยดีไหม <laughs> เดี๋ยวลองลองเอาคนขึ้นรถดิ มันมันจะเป็นยังไงนะเอาคนขึ้นรถ เดี๋ยวเราจะ อ่าเลือกเป็นบอดี้การ์ดนะครับผมแล้วก็เลือกอาวุธนะให้มันเป็นมือเปล่าๆนะเดี๋ยวเราจะลองเอาคนใกล้ๆเรามาเป็นบอดี้การ์ดนะครับ เราจะใช้คำสั่งนี้ครับผม อะไร nearest pad as bodyguard อะไรเนี่ย มาครับ มาขึ้นรถกันสักหน่อยดิ ดูซินั่งได้กี่คน เฮ้ยยะ เฮ้ยทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนนึงกำลังจะขึ้น มาครับ นั่งได้สี่คนวะทุกคน เอ้าแล้วตอนนี้ใครขับแล้วเนี่ย ใครจะเป็นคนขับเดี๋ยว <laughs> ตกลงกันก่อนได้ไหม <laughs> ตกลงใครจะขับนะ ตกลงกันได้หรือยังนะถ้าไอ้ไอ้ฝั่งนี้ขับก็จะเป็นถอยหลังแบบนี้นะครับผม นะแต่มันก็ดูเหมือนเลี้ยวเนี่ยเห็นไหมทุกคน เออเนี่ยเออมันมันกลายเป็นแบบนี้ไปนะฮะ เออ ได้ทั้งเดินหน้าได้ทั้งถอยหลัง นะถอยหลังก็เหมือนเดินหน้าเดินหน้าก็เหมือนถอยหลังเอองง <laughs> แต่ว่าเราขับได้ฝั่งเดียวนะครับเกมฟิกมาแค่นี้เนี่ยอ่าถอยหลังก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมนี่เลยนี่กลับรถแล้วก็ไปกันเลย โอ้ยอย่างซิ่งอย่างซิ่ง ซิ่งขนาดนี้มันต้องไปแข่งกับซุปเปอร์คาร์แล้วล่ะนะครับผมอุ้ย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  เกิดอุบัติเหตุครับผม โอ้ยอย่างซิ่งอย่างซิ่ง ดูดิโอ้รถมันหมุนหมุนเป็นลูกข่างเลยดูฮะ ดูฮะนี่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  นี่โอ้เป็นเป็นการกลับรถ J-turn ที่แบบว่าหมุนได้เร็วมากนะครับไหนเดี๋ยวเราลองไปที่อ่าสนามบินดิ เออไปสนามบินดูดิ ลองเอาคันนี้ไปวิ่งกับซุปเปอร์คาร์ดูนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไง
Miss me!
ระหว่างนี้ก็เหินตรงนี้ก่อน ไปแล้วโอ้โห โอ้ jump fail jump fail ไปไปไปซิ่งซิ่งซิ่ง รู้สึกว่าเวลาเราขับเร็วๆรถมันไม่ยอมเลี้ยวเนี่ย มันทำไมไม่เลี้ยวก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะแต่ว่าตอนที่มันความเร็วไม่สูงอ่ะมันเลี้ยวสี่ล้อเนี่ยมันเลี้ยวดีมากนะครับผม เออมันเลี้ยวแบบวุบวับวุบวับเลยนะไวมากนะครับ ไปซิ่งรถหน่อย โอ้อย่างซิ่งอย่างซิ่งอย่างซิ่งแล้วเบรกเบรกไม่อยู่ครับผมเบรกไม่อยู่ฮะ โอ้แล้วหมุนกลับรถมาได้แบบ J-turn แบบสวยๆนะครับผม ไปซิ่งกันต่อ อืมเสียงเครื่องอย่างแรงแล้วประเด็นคือท่อออกทางไหนวะเนี่ย <laughs> เออท่อมันออกฝั่งไหนวะทุกคน ผมกำลังสงสัยอยู่นะครับว่าท่อมันออกฝั่งไหนเนี่ยผมกำลังงงอยู่นะว่ามันจะไปยังไงนะ เออแปลกๆดีนะครับผม อ่าแต่ตอนนี้เรากำลังไปกันที่สนามบินนะครับ แล้วเหมือนจะไปไม่ถึงสนามบินซะแล้ว <laughs> teleport ไปได้หรือเปล่า teleport ไปง่ายกว่าไหม อ่าแล้วก็ซ่อมรถด้วย อ่าแล้วก็เรา spawn แด็กมิดเลยนะครับผม อ่า spawn แด็กมิด spawn แด็กมิดแล้วก็ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับเราจะได้คิวแข่งแบบว่าเนินๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่ารถเรานี่สู้ซูเปอร์คาร์ไหวเปล่านะฮะเนี่ยขอเปิดประตูกระโปรงกระเปิงดูดิ ดูเครื่องยนต์หน่อยดิมันมีเครื่องสองฝั่งหรือเปล่าไปที่ดอครับแล้วก็เปิด นี่มีเครื่องสองฝั่งวะทุกคน ไม่ธรรมดานะฮะ มีเครื่องสองฝั่งเลยนะครับก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังนะครับผม <laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนนะไม่ธรรมดาจริงๆคันนี้เออ คือคันนี้ขนของไม่ได้นะนั่งได้อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าข้างหลังก็เครื่องข้างหน้าก็เครื่องนะครับผมตรงกลางก็มีแต่คนนั่งนะฮะ <laughs> เอ็นบอกก็ไม่ได้ด้วยเอ็นบอกไปทับกันอีกเนี่ยเออประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ยแต่มันเป็นรถที่เจ๋งจริงว่ะทุกคน โคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ <laughs> อ่ะถึงคิวยังถึงคิวยังแล้วใครมันเอารถโฟล์คลิฟต์มาแข่งวะเนี่ยลบลบลบไม่เอา <laughs> เอารถโฟล์คลิฟต์มาแข่งเฉย งงเลยงงเลยอ่ะเจอซุปเปอร์คาร์ล้วนๆเลยครับตอนนี้นะมามาเดี๋ยวเราจะต้องอ้าวผมกำลังงงแล้วอันไหนเดินหน้าไหนถอยหลัง <laughs> ดูที่มันขับหน้าขับหลังขับฝั่งไหน ไหนดิ burn ยางดิ อ้าว burn ยางมันเป็นฝั่งนี้ว่ะทุกคน burn ยางมันเป็นมันเป็นมันเป็นฝั่งนี้ว่ะ มันมา burn ฝั่งนี้ว่ะผมผมผมคิดว่ามัน burn มัน burn ล้อหน้านะ มันไป burn ไอ้ล้อข้างหลังเฉยเลยเนี่ยครับผม อ่ามาดูว่าเจอกับใครนะเจอกับรถซุปเปอร์คาร์นะครับผม อ่าถึงถึงใครใครใครคิวใคร มาคันนี้ใช่ไหมอ่ามาได้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับผมมาครับเจ๊พร้อมแล้ว นี่โอ้ยท่อท่อออกตรงไหนวะท่อออกข้างล่างครับผม มาครับ three two one ไป เว้ยเย้ เย้ไปครับผมไปครับผมแซงซุปเปอร์คาร์เรียบร้อยโอ้โหแรงมากครับผมจังหวะนี้เหยียบสองร้อยห้าสิบครับแล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อย โอ้แล้วท่อออกข้างล่างนะครับผมเนี่ยสังเกตดูเห็นไหม มันจะมีไฟออกตรงท่อข้างล่างนะครับผม ตรงกลางรถเลยนะฮะ สุดยอดเลยครับผมสุดยอดเลยอุ้ยแรงมาก เราปรับไม้อย่างละห้านี่คือแบบโอ้โหโคตรแรงนะครับผม แรงจัดๆนะครับแรงจัดๆนะฮะ เอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเอารถไปเหินเล่นดูดิ อ่าเอารถไปเหินเล่นดูซินี่เนี่ยเลี้ยวสี่ล้อ มาครับ มาเพื่อนเดี๋ยวเราจะพานายไปเหิน ทีทูวันไป อู้ อู้ โอ้ รถยุบเลยว่ะ <laughs> แรง มาแรงเกิน รถถึงกับยุบเลยฮะ เดี๋ยวมันมีที่เหินตรงนี้ตรงนี้ ดูซิว่าจะเหินได้ไหม ไปกันเลยลงสวยๆเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ลงสวยอยู่ลงสวยอยู่ เอาประตูเปิดประตูเปิดไขก็ปิดประตูหน่อยดิ ปิดประตูหน่อยปิดประตูหน่อย โอ้โหโอ้โหชนอีกแล้ว เออผมจำได้ว่าแถวเนี้ยแถวเนี้ยมันมันจะมีอาวุธ drop อยู่นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะฮะ แต่ไอ้ที่ที่มันมีกล่องๆแบบเนี้ยอยู่อ่ะ นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ามันมี อาร์ พี จี อยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่ามันมีอาวุธ drop อยู่ตรงนี้นะครับมันมี อาร์ พี จี อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า สามารถไปเก็บได้นะครับผม อ่าเราอ้าวอ้าวผมงงเลยอันไหนด้านหน้าด้านหลัง <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวเราไปแข่งอีกรอบดูดิ เดี๋ยวเราไปยิงไอ้ตัดดีกว่าทุกคนนี่ ยิงไอ้ตัดโอ้ นู่นไอ้ตัดวิ่งสามร้อย วิ่งสามร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงมาก มาฝั่งนี้กันเลยทีเดียว โอ้โหแรงเกินแรงเกิน นี่เป็นรถสองเครื่องยนต์นะครับผมไม่ธรรมดานะ อีกเครื่องหนึ่งเอาไว้เดินหน้าอีกเครื่องหนึ่งเอาไว้ถอยหลังนะครับผม <laughs> โคตรซิ่งอ่ะโคตรซิ่งอ่ะ เออถอยหลังก็แรงเดินหน้าก็แรงนะครับผมโอ้โหโอ้โหหมุนติ้วเลยหมุนติ้วเลย เดี๋ยวขออนุญาตทำการซ่อมรถนิดนึงนะครับ อ่า โอเคถึงคิวใคร ถึงคิวเราหรือยัง รอก่อนรอก่อนตอนนี้ยังไม่ถึงคิวเราแล้วทำไมชูนิ้วกลางกันใหญ่เลย เออ <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะดูดูมันมันชูนิ้วกลางกันทำไมอ่ะ เหมือนมันไม่พอใจเจ๊เวลายิงพลุหรือเปล่า แล้วแบบเราเป็นบริอันนี้เราเป็นแบบเขาเขาเป็นบริการเราด้วยอะไรแบบเงี้ย เออเขาก็เลยแบบชูนิ้วกลางใส่ถ้าเขามีปืนนะเขายิงใส่เจ๊ไปแล้วเนี่ย นะครับผม อ่าถึงคิวแล้วถึงคิวแล้วมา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  เจอรถแรงเจอรถแรง เบอร์ยางก่อนเบอร์ยางก่อน นี่เบอร์ยางก่อนครับ มามามา เจอรถแรงๆทั้งนั้นนะครับผม อุ้ยดูคันนี้ดิ คันนี้ผมว่าเครื่องเขาไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมดูดิเครื่องยังใหญ่นะฮะ มาดูซิว่าเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับพร้อม three two one ไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้คันนั้นมันแรงมากเลยในตั๊กตามไปหน่อยดิโอ้ ในตั๊กตามไม่ทันครับผมติดช้าไปหน่อย โอ้ยกลางร่มเลยกลางร่มเลยถึงกับต้องกลางร่มเลยนะเรามาเร็วมาก โอ้ได้ที่สองไปนะครับไอ้คันนั้นมันแรงมากครับผม <laughs> สุดยอดอ่ะเออสุดยอดรถคันนี้มันเจ๋งดีว่ะทุกคน วิ่งถอยหลังก็ได้วิ่งเดินหน้าก็ได้นะครับ เออได้ได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง อ่ะเนี่ยดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำ J turn ให้ดู อ่าดูนะอ่าฝั่งนี้ก็ดูเหมือนเดินหน้าใช่ไหมอ่าฝั่งนี้ก็เหมือนเหมือนเดินหน้าอีกที <laughs> ตลกดีว่ะรถคันนี้ เออเฟี้ยวฟ้าวดีนะทุกคนและนี่คือรถ อ่าเรียกเดี๋ยวผมนึกก่อนจะเรียกมันว่ารถอะไรดีรถสองหัวเหรอเออเรียกเรียกว่ารถสองหัวดีกว่า <laughs> นี่คือรถสองหัวสุดซิ่งนะครับผมจากช่างอั๋นโมดิฟายนะฮะก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผมคันนี้ลงเป็น add-on นะครับไม่ต้องกลัวเกมเด้งนะฮะ สบายๆได้เลยนะครับผมนะมามามา ซิ่งในตามหน่อยดิ ไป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 โอ้โหโอ้โห แรงจัดแรงจัดถ้าเราติดในตัดตั้งแต่ตอนแรกนะบอกเลยว่า เราอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับผม สุดยอดเลยนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยละกันนะครับที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยละกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย ในตัดต้องมาแล้วโอ้ เออ <laughs> เรียบร้อย